สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องอภิเศษชาแนลนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ ได้เดินทางมาที่วัดดอยคำนะครับ หรือวัดพระธาตุดอยคำครับ ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันครับ วัดพระธาตุดอยคำตั้งอยู่บนยอดเขาสูง ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 10 กิโลเมตร นอกจากจะเป็นวัดที่เก่าแก่ที่มีอายุกว่า 1,300 ปีแล้ว ที่นี่ยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม มองเห็นตัวเมืองเชียงใหม่ได้อย่างชัดเจนเลยครับ วันที่เราเดินทางมานี่ก็เป็นวันธรรมดานะครับ ก็ยังมีผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระขอพรกันในโบสถ์นี้ก่อนนะครับ ออกมาหน้าโบสถ์ก็จะเห็นพระองค์ใหญ่นะครับ สีขาวนะครับ ชื่อว่าหลวงพ่อพูดได้นะครับ และจะมีองค์พระต่างๆนะครับ เรียงรายไว้ให้เราไหว้กราบสักการะนะครับ วัดพระธาตุดอยคำสร้างในปีพ.ศ. 1230 รัชสมัยพระนางจามเทวีกษัตริย์แห่งหิริปุญชัย โดยพระโอรสทั้งสองเป็นผู้สร้างประกอบด้วยเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ศาลาการเปรียญกุฏิสงฆ์และพระพุทธรูปปูนปั้น เดิมชื่อว่าวัดสุวรรณบรรพตแต่ชาวบ้านเรียกว่าวัดดอยคำ ด้านนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของพระนางจามเทวีกับโอรสทั้งสองพระองค์ครับ จากตำนานหลายฉบับได้กล่าวไว้ว่า พระธาตุดอยคำเคยเป็นที่อยู่อาศัยของยักษ์สองผัวเมีย ชื่อจิตคำและตะเขียวมาก่อน ต่อมาชาวบ้านได้เรียกยักษ์ทั้งสองนี้ว่าปู่แสะและย่าแสะ เทวดาได้นำพระเกศาธาตุที่พระพุทธเจ้าได้ประทานแก่ปู่แสะและย่าแสะ นำขึ้นมาฝังและก่อสถูปไว้บนดอยแห่งนี้ และต่อมาในปีพ.ศ. 1230 เจ้ามหันตยศและเจ้าอนันตยศสองพระโอรสแฝดของพระนางจามเทวี แห่งหิริปุญชัย ได้ขึ้นมาก่อเจดีย์ครอบพระสถูปเกศานั้นไว้ ไฮไลท์สำคัญของวัดแห่งนี้ก็คือการมาขอพรกับหลวงพ่อทันใจที่มีความเชื่อกันว่า ขออะไรก็สำเร็จทุกอย่าง จึงไม่แปลกใจเลยที่จะเห็นผู้มีจิตศรัทธามากมายมาต่อคิวขอพรกันครับ จุดที่ไหว้ขอพรจะเขียนบอกไว้ชัดเจนเลยว่า 1. จุดธูป3ดอกเท่านั้น จุดเกินไม่เห็นผลนะครับ 2. ห้ามนำธูปจากที่อื่นมา 3. ขอพรได้เพียงข้อเดียวนะครับ 4. บนพวงดอกมะลิ50 พวงขึ้นไปครับสำหรับแก้บน ขอพรกันสำเร็จแล้วอย่าลืมนำดอกมะลิมาถวายท่านนะครับ สังเกตได้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับได้นำดอกมะลิมาถวายกันมากมายเลยครับ เมื่อปีพ.ศ. 2509 นะครับขณะนั้นวัดดอยคำนะครับเป็นวัดร้าง ต่อมากุแตก ชาวบ้านพบโบราณวัตถุหลายชิ้น เช่นพระรอดหลวง พระหินทรายปิดทององค์ใหญ่ พระสามหมอ ซึ่งนำมาประดิษฐานไว้ณวัดพระธาตุดอยคำวัดพระธาตุดอยคำนอกจากจะเป็นที่สักการะบูชาของคนท้องถิ่นแล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์อีกแห่งหนึ่งของการบินไทย ที่ใช้กำหนดพื้นที่ทางสายตาก่อนที่จะนำเครื่องบินลงจอดที่สนามบินเชียงใหม่ เดินออกมาตรงจุดชมวิวนะครับด้านซ้ายมือเราจะเห็นพระปางไซย่านะครับ แล้วทางด้านนี้ก็จะเป็นทางขึ้นบันไดด้านหน้านะครับ ส่วนด้านขวามือเราก็จะเห็นพระปางห้ามญาติครับ ตั้งเด่นตั้งงานริมเขา อลังการมากครับสวยงามมากครับ ก่อนกลับอย่าลืมมาเดินตรงจุดชมวิวนี้นะครับ จะมองเห็นเมืองเชียงใหม่แบบพาโนรามาเลยครับ โดยเฉพาะช่วงเย็นนะฮะช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยสวยงามโรแมนติกมากๆครับ สำหรับใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วอย่าลืมแวะมาวัดพระธาตุดอยคำกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ